สวัสดีครับ ผม Traveller Freedom ทริปนี้ผมพาทุกท่านมาที่พระธาตุชัยภูมิ อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ แค่ทางเดินเข้าก็ทำให้ผมรู้สึกถึงความใส่ใจในรายละเอียดของการตกแต่งพื้นที่ที่ดูงดงามและสร้างสรรค์ ด้วยการนำเศษผ้านับพันผืนมาผูกกับแนวรั้วไม้ไผ่ตลอดเส้นทางเดิน เมื่อเข้ามาถึงพระธาตุชัยภูมิ จะพบกับ prop ที่จัดเตรียมไว้ให้เช็คอิน เอาใจสายถ่ายรูปตามสมัยนิยม กวาดสายตาไปท่ามกลางความร่มรื่น เราจะพบกับวิหารแบบเปิดโล่ง เราเดินเข้าไปชมภายในวิหารกันเลยครับ ภายในตกแต่งได้อย่างวิจิตรงดงาม มีพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย ตระหง่านโดดเด่นอยู่เบื้องหน้า แม้จะเป็นวิหารแบบเปิดโล่ง แต่ครึ่งหนึ่งของวิหารก็มีภาพจิตรกรรมฝาผนังคุมโทนสีฟ้าที่สุดวิจิตรงดงาม ถัดจากวิหารจะพบกับอนุสาวรีย์บุคคลสำคัญที่สุดของจังหวัดชัยภูมิ ท่านผู้นั้นก็คือพญาภักดีชุมพล หรือเจ้าพ่อพญาแล เจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดชัยภูมิ เราเดินขึ้นไปบนบันไดนาคกันครับ บันไดนาคจัดได้ว่ามีงานปูนปั้นที่ประณีต บ่งบอกว่าเป็นช่างที่มีฝีมือขั้นสูง เมื่อขึ้นบันไดมาแล้วจะพบกับศาสนสถานเอกของสถานที่แห่งนี้ นี่คือพระธาตุชัยภูมิ พระธาตุชัยภูมิมีลักษณะเป็นองค์เจดีย์ปูนสีขาว ยอดเจดีย์เป็นสีทอง มีประตูทางเข้าทั้ง4ทิศ ผมจะพาเข้าไปชมด้านในของพระเจดีย์ครับ มีการนำธุงใยแมงมุม อัตลักษณ์ของภาคอีสานมาประดับตกแต่งรอบพระธาตุได้อย่างสวยงาม ผนังโดยรอบเจาะเป็นช่องสำหรับประดิษฐานองค์พระกว่า100องค์ เดินออกจากเจดีย์ทางประตูด้านทิศตะวันตกจะพบกับองค์พระที่ตั้งตระหง่านท่ามกลางวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม นี่คือองค์พระพุทธปฏิมากรทรงเครื่องปางเปิดโลก นอกจากนี้ยังมีวิหารวัดเชียงทองที่จำลองมาจากเมืองหลวงพระบาง และยังมีคาเฟ่ที่ชื่อว่าต่อบุญคอฟฟี่อีกด้วย ด้วยความเงียบสงบและร่มรื่น สถานที่แห่งนี้จึงเป็นสถานปฏิบัติธรรมที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของชัยภูมิ โดยมีพระธาตุชัยภูมิเป็นพระบรมธาตุศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัด ถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดชัยภูมิเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดอลังการประดิษฐานบนแผ่นดิน ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ